เนื้ออรรถเนื้อธรรมกับใจเป็นอันเดียวพุ่งพุ่งพูดให้ตรงนะพี่น้องหลายฟังให้ดีนะ ธรรมสดๆร้อนๆของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นไม่ได้เหมือนธรรมในตำรับตำรานะที่เราเรียนจดเรียนจำมาเหมือนนกขุนทองหาตัวจริงไม่ค่อยได้นะ แต่ธรรมแท้นั้นตัวจริงออกจากใจเต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกจิตทุกบททุกบาทไม่มีคลาดมีเคลื่อนไม่มีผิด นั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านรู้ธรรม ท่านรู้จริงๆเห็นจริงๆพูดออกมาอย่างกล้าหาญชาญชัย เลยความกล้าหาญอย่างโลกเขากล้าหาญกันซะอีกนั่น ในเวลาเทศอย่างนั้นแล้วกำลังจิตใจกับอรรถธรรม เกี่ยวโยงกันพันกันไปโดยลำดับลำดับนั้นก็เหมือนกับน้ำ พุ่งออกนี่หมายถึงเทศธรรมะขั้นสูงนะ เอาธรรมะธรรมดา ตีพุ่มไม้นั้นพุ่มไม้นี้ไปก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นธรรมะ เอา อรรถเอาธรรมเอา ความสัตย์ความจริงต่อกันแล้วธรรมะเป็นอย่างนั้นธรรมะพระพุทธเจ้าออกจากใจนะ ไม่ได้ออกจากตำรา ตำรานี่มาจดจารึกที่หลัง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ผ่านแล้วก็นิพพานผ่านไปแล้วใน สังคายนาท่านแสดงเอาไว้ว่าถ้าจำไม่ผิดเข้าใจว่าเป็นสังคายนาครั้งที่สาม ท่านจดจารึก สังคายนาแปลว่าร้อยกรองธรรมวินัย ให้เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นวรรคเป็นตอนเป็นหลักเป็นเกณฑ์เอาไว้เรียกว่าสังคายนา ครั้งที่สาม ท่าน คิดเห็นว่าต่อไปนี้ผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงอรรถทรงธรรมจริงๆเป็นหลักเป็นเกณฑ์จริงๆออกมาจากจิตใจโดยแท้นั้นจะค่อยลด ร่อยหรอไปเป็นลำดับลำดากุลบุตรสุดท้ายภายหลังจะไม่ได้เห็นของจริง ถึงไม่เห็นของจริงก็ ขอให้ได้ รับ ออกจากการจดจารึกของท่านผู้ที่รู้จริงเห็นจริงไว้พอประมาณ ก็กุลบุตรสุดท้ายภายหลังก็จะได้ อ่านเป็นแบบเป็นแผนเป็นตำรับตำรา <coughs> แล้วจะพอมีร่องรอยของศาสนา ของศีลของธรรมติดใจจากการศึกษาเล่าเรียนมา จึงได้จดจารึกมาไว้ท่าน ตั้งชื่อเป็นพระไตรปิฎก ไตรแปลว่าสาม ปิฎกปิฎกนั่นแปลว่าภาชนะ นี่ภาชนะนี่ สำหรับการตั้งชื่อ พระวินัยปิฎก ภาชนะสำหรับรับรองพระวินัย พระสุตตันตปิฎกเนี่ยเป็นภาชนะเนี่ยปิฎกปิฎกแปลว่าภาชนะ สำหรับรับรองพระสุตตันตะ พระสูตร พระอภิธรรมปิฎกสำหรับรับรองธรรมขั้นสูงและขั้นสูงสุดนั้น เรียกว่าปรมัตถธรรมธรรมที่ละเอียดสุดยอดว่างั้น เป็นปิฎกสามประการ <coughs> นี่ท่านตั้งชื่อในเวลาที่ท่านไปจดจารึกมา แต่ก่อนคำว่าพระไตรปิฎกนี้ไม่มี พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านทรงไว้หมดเต็มสัดเต็มส่วนจากหัวใจของท่าน พระพุทธเจ้าก็สยามภูทรงตรัสรู้เอง ไม่ต้องไปศึกษาปรารภจากผู้หนึ่งผู้ใด <coughs> เป็นธรรมที่ทรงรู้เองเห็นเองตาม พุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ การตรัสรู้ต้องเป็นการตรัสรู้เองทุกอย่างทุกพระองค์ไม่มีต้องไปศึกษาปรารภกับผู้ใด จึงเรียกว่าสยัมภู คือทรงขวนขวายเองทรงรู้เองเห็นเอง จากนั้นมาเขาเรียกว่าสาวกสาวกแปลสาวกะแปลว่าผู้ได้ยินได้ฟังผู้รับการอบรมศึกษา เช่นพระสาวกทั้งหลายนี่ล้วนแล้วตั้งแต่การได้ยินได้ฟัง มาแล้วมาปฏิบัติจนเป็น ความรู้ขึ้นภายในจิตใจ ตลอดถึงวิมุตติหลุดพ้นเป็นประธานขึ้นมาต้องแล้วการศึกษาอบรมเสียก่อน ที่เรียกว่าสาวก <coughs> เมื่อองค์ใดที่ตรัสรู้ธรรมแล้วสำหรับภูมิของธรรมนั้น มี ลดหย่อนต่างกัน พระพุทธเจ้าก็เป็นเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าที่ทรงปรารถนา ความเป็นพระพุทธเจ้ามาถึง16อสงไขย นี่เรียกว่านานแสนนาน อสงไขยอสงไขยแปลว่านับไม่ได้ ถ้าสมัยปัจจุบันนี้เราจะเรียกได้ว่าจำนวนล้าน <coughs> เป็นอสงไขยหนึ่ง คือ1 ล้าน2 ล้าน3 ล้านไม่นับเลยจากล้านนั้นไป พอได้1 ล้านได้ถึงล้านแล้วก็เรียกว่า1 ล้าน2 ล้าน3 ล้าน นี่นับไม่ได้แล้วเรียกว่า1อสงไขย นับไม่ได้ หนที่หนึ่ง นับไม่ได้หนที่สองที่สาม จนกระทั่ง16อสงไขยคือนับไม่ได้ถึง16ครั้ง นานแสนนานกว่าจะได้มาตรัสรู้ <coughs> พระศาสดา พระพุทธเจ้าประเภท16อสงไขยนี้เป็นผู้มีอำนาจวาสนา กว้างขวางมีพระกำลังวังชาสามารถ นำสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้เป็นจำนวนมากทีเดียว ถ้าว่าเป็นภาชนะก็เป็นภาชนะที่ใหญ่มากประเภทที่หนึ่ง จากนั้นมาก็เป็นอันดับที่สอง พระพุทธเจ้าประเภทสร้างพระไตรปิฎกสร้างพระบารมีอยู่8 อสงไขย คือนับมาได้ถึง8 หนแล้วก็เต็มภูมิตรัสรู้ขึ้นมา เป็นพระพุทธเจ้านี้ประเภทที่สอง ประเภทที่สาม4 อสงไขย สร้างพระบารมีมา4 อสงไขยแล้วก็เต็มภูมิเป็นศาสดาขึ้นมาเช่นพระพุทธเจ้าของเรานี้ ทรงสร้างพระบารมีมา4 อสงไขยได้มาตรัสรู้ สำหรับความรู้ในธรรมทั้งหลายและพยานอย่างทราบนั้น ท่านว่ามีเสมอกันหมด พยานคือความซาบซึ้งความรู้ความเห็นในสิ่งต่างๆทั่วแดนโลกธาตุนี้พระพุทธเจ้าทรงสามารถรู้เห็นเป็นอย่างเดียวกัน ไม่มีปิดบังลี้ลับนี่เรียกว่าเสมอกัน กับความตรัสรู้พระทัยบริสุทธิ์สุดส่วนเช่นเดียวกัน แต่ในการแนะนำสั่งสอน หรือจะเรียกว่า กว้างแคบนั้นต่างกัน พระพุทธเจ้าประเภทที่หนึ่งนี่กว้างขวางมากทีเดียว ถ้าเป็นภาชนะก็เรียกว่าเป็นภาชนะที่ใหญ่โตมาก ยกสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์เป็นประเภทที่หนึ่ง อันดับที่สองก็รองลงมา ยกสัตว์ทั้งหลายเป็นภาชนะที่ รองกันลงมา ยกสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้จำนวนรองกันลงมา ประเภทที่สาม นี่เรียกว่าประเภทสุดท้าย การแนะนำสั่งสอนยกสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์มีจำนวนน้อยกว่าสองประเภทนั้น นี่พระพุทธเจ้าท่านไม่ยกยอพระองค์ ท่านรับสั่งตามความมีความเป็น พระพุทธเจ้าของเราท่านรับสั่งว่าอย่างนั้น สำหรับพระองค์เองท่านก็บอกว่าอำนาจวาสนาในการแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกนั้นเป็นประเภทที่สาม แม้ชีวิต ก็เป็นประเภทที่สามเหมือนกันเพียง80 ปีเท่านั้นเราก็ตายกัน แล้วถึง80 ปีแล้วเป็นยังไงพระพุทธเจ้าเคลื่อนคลาดไปไหนไหม นี่คือพยานอย่างทราบ ถึงวาระที่จะตายแล้วต้องตายเพราะอย่างทราบไว้เรียบร้อยแล้ว นี่พูดถึงเรื่อง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ที่ พระธรรมนั้นได้แก่ธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้เข้าไปนั้นแล้ว เป็นพระธรรมสุดส่วนในหัวใจของท่านนะ เรียกว่าพระธรรม พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระธรรม คือทรงรู้ทรงเห็นธรรมบรรจุธรรมไว้ในพระทัยอย่างเต็ม ที่ทีเดียว พระสงฆ์ได้แก่ผู้ที่ ได้รับการอบรมศึกษาจากพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์ที่เรียกว่ากลายมาเป็นสาวก แล้วตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ด้วยความเป็นผู้สิ้นกิเลสเสมอกันหมดนี่